ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็จะมาอธิบายกันในเรื่องของ เงื่อนไขสัญลักษณ์นะคะ ตารางสรุปคำตอบ ซึ่งตารางสรุปคำตอบก็จะมีดังนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ที่เขียนว่าข้อเท็จจริง ก็เปรียบเสมือนกับตัวการ์ตูนเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวการ์ตูน สีฟ้า ก็หมายถึงตัวเราเองที่เป็นผู้ตัดสินใจนะคะ นี่ก็คือข้อเท็จจริงในแถวนี้นั่นเอง ส่วนเพื่อนของเรานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะคำถามหรือว่าข้อสรุป ก็คือแถวนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนเพื่อนของเรา ก็คือตัวการ์ตูนชุดสีชมพูนะคะ แล้วพอเข้าใจแบบนี้แล้วเราจะมาทำตารางนี้ได้อย่างไร คำตอบที่อยู่ในตารางนี้นะคะ จะเป็นตามที่อธิบายภาพเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะคะ มันเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ให้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับที่อยู่ใน ตารางนี้นะคะ ให้แทนเป็น เหตุการณ์ละกัน ประมาณว่า จะไม่ใช่เราจะไม่พูดถึงความหมายของเครื่องหมายนี้จริงๆนะคะ อย่างเช่นเครื่องหมายนี้ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า มีอยู่1อันในช่องนี้นะคะ ก็ให้แทนเป็นเหตุการณ์1เหตุการณ์ละกัน อันณที่นี้ก็หมายถึงเป็น เหมือนกับว่าเรากับเพื่อน เรามีจุดประสงค์ว่าเราจะไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชวนกัน ตรงนี้เป็นเรานะคะ เราบอกว่าไปเที่ยว มี1สัญลักษณ์ มี1เครื่องหมาย ก็หมายถึง1เหตุการณ์ ก็คือไปแล้วกัน เป็นแทนคำว่าไป ไปเที่ยวนะคะ ไป เราบอกว่าไปแล้ว พอไปดูช่องเพื่อนของเรา เพื่อนของเราก็มี1สัญลักษณ์ 1เหตุการณ์เหมือนกัน ซึ่งเหมือนเราเดะเลย ก็หมายความว่าเพื่อนของเราก็ต้องไปเหมือนเรานะคะ ถ้าไปเหมือนกัน เหตุการณ์เหมือนกันแบบนี้ ไปเหมือนกันก็คือเป็นความจริงนะคะ เดี๋ยวเราดูไปทีละอันก่อนนะ ถ้าเหมือนกันก็คือจริง แต่ถ้าไม่เหมือนกันเลยก็จะเป็นเท็จนะคะ ส่วนไม่แน่ชัดเนี่ยจะอยู่ในกรณีที่ เหมือนกันไม่หมด โอเค เดี๋ยวเราไปอธิบายไปทีละอันดีกว่า แล้วก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อมา ตรงนี้มี2เหตุการณ์นะคะ มีน้อยกว่ากับเท่ากับ ให้เราแทนเป็นคำว่าไปกับไม่ไปละกัน ไปเที่ยวกับไม่ไปเที่ยวนะคะ อันนี้คือเหตุผลของเรา อันนี้นะคะ มาขยายตรงนี้ก็คือน้อยกว่ากับเท่ากับนั่นเอง ก็คือมี2เหตุการณ์คือถ้าให้แทนก็คือลองแทนเป็นคำว่าไปเที่ยวกับไม่ไปนะคะ ตรงนี้คือช่องของเรา เรา ไปหรือไม่ไปก็คือไม่แน่ใจนั่นเอง ตรงนี้ก็คือไม่แน่ใจนะคะ เรายังไม่แน่ใจ ก็ไปดูเพื่อน เพื่อนบอกว่ามี1เหตุการณ์ ซึ่งมีหน้าตาเหมือนเราเลยนะคะ หน้าตาเหมือนเราอันนึง แต่เพื่อนก็ขาดไปอันนึง เพื่อนมีหน้าตาเหมือนเราอันนึง สามารถมาจับกลุ่มกันได้ ซึ่งให้แทนว่าเครื่องหมายอันที่เพื่อนเหมือนกันเนี่ยให้เป็นคำว่าไปแล้วกัน ไปหรือไม่ไปก็ได้ เพราะว่ามันจะต้องเหมือนกันกับเราอันหนึ่งนะคะ เราก็เอามาแทนจับคู่กันได้ เพื่อนก็ไปกับเรา แทนคำว่าไปเที่ยวกับเราแล้วกัน ในเมื่อเพื่อนไปกับเรา เราเป็นผู้ตัดสินใจ เพราะเรามีกระเป๋าเงิน เพื่อนก็ต้องตามใจเรา ตามใจเราหมายความว่าก็คือ ถ้าเราบอกว่าไม่แน่ใจ เพื่อนก็ต้องบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้ก็เลยเป็นคำว่าไม่แน่ใจนะคะ ที่เพื่อนจะต้องตามเรานั่นเอง เริ่มเข้าใจขึ้นหรือยังคะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มี1เหตุการณ์เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ให้เราแทนคำว่าไปแล้วกัน ไม่ว่าจะ1เหตุการณ์หรือว่า2เหตุการณ์นะคะ เราจะใช้คำว่าไปกับไม่ไปเนี่ยแหละ ไปทุกอันเลยนะคะ คือเราจะได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ชื่อเหตุการณ์อื่นน่ะ เดี๋ยวเราจะงงนะคะ อันนี้มี1เหตุการณ์ให้เราแทนว่าไปตัวเราไปเที่ยวนะคะ เพื่อนหน้าตาของเหตุการณ์ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าแทนเป็นคำพูดตรงนี้อาจจะไม่ได้แทนคำว่าไปหรือไม่ไปเที่ยว แต่อาจจะเป็นคำว่าไม่สนใจ ไม่สนใจ ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ใช่คำว่าไป หรือว่าไม่ใช่คำว่าไม่ไป แต่เป็นคำว่าไม่สนใจ ซึ่งเป็นคำพูดใหม่ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยนะคะ ดังนั้นไม่เหมือนกันแบบนี้ ถ้าเปรียบเป็นสัญลักษณ์ก็คือไม่เหมือนกันเลย ส่วนเหตุการณ์ก็เป็นคำพูดของเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยเหมือนกัน ก็ให้เป็นเท็จเลยค่ะ เพราะว่าไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ให้เป็นเท็จเลย จาก3ตัวอย่างด้านบนนะคะ ก็จะแทนทั้ง3รูปแบบก็คือมีทั้งจริง ซึ่งจริงก็คือเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย จริงนี่นะคะ หน้าตาเหมือนกันเดะถึงจะจริงนะคะ ส่วนไม่แน่ชัดอะจะมาอยู่ในกรณีที่เหมือนกัน1อันนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนเหมือนเรา1อัน เพื่อนต้องตามใจเรา เราบอกว่าไม่แน่ เพื่อนก็ต้องบอกว่าไม่แน่ แต่มันก็มีอีกในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ในขณะที่เรามีเครื่องหมายเดียว แต่เพื่อนมี2เครื่องหมาย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากรณีนั้นน่าจะตอบว่าอะไร อย่างเช่น อันนี้นะคะ เรามีเครื่องหมายเดียว สมมุติให้แทนเป็นคำว่าไปแล้วกัน แล้วไปหา2เครื่องหมายสิ เพื่อนมี2เครื่องหมายอันนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งมี2เครื่องหมาย เพื่อนมี2เครื่องหมาย หน้าตาเหมือนเราอันนึงเลย นี่นะคะ อันนี้คือของเรา แล้วอันนี้ก็คือของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนมี2เครื่องหมาย หน้าตาเหมือนเราอันนึง สามารถนำมาจับกลุ่มกันได้ก็คือเหมือน ตรงคำของเราเนี่ยให้แทนคำว่าไปเที่ยวแล้วกัน ส่วนเพื่อนเนี่ยให้แทนคำว่าไปกับไม่ไปละกัน มี2เครื่องหมายก็คือ2เหตุการณ์ละกันไปกับไม่ไป ซึ่งของเพื่อนน่ะก็มีคำว่าไปอยู่ในนั้นด้วย ก็เหมือนเรานั่นเอง ดังนั้นก็นำมาจับกลุ่มกันได้ก็คือเพื่อนก็ไปกับเรา พอเพื่อนไปกับเราแล้วเรามีกระเป๋าเงินเราเป็นผู้ตัดสินใจ เราบอกว่า ไปยังไงก็ต้องไปงานนี้ เพื่อนก็จากที่ไม่แน่ใจอยู่ก็เลยไปแน่นอน ไปกับเราก็คือ ก็แทนคำว่าจริงแล้วกัน ถ้าไปก็คือจริงนะคะ ก็เป็นคำว่าจริงนั่นเอง นี่นะคะในกรณีนี้ ซึ่ง จะแตกต่างกับตรงที่เพื่อนมี1เหตุการณ์แล้วเรามี2เหตุการณ์นะคะ เพื่อนก็เหมือนเราอันนึง เพื่อนก็ไปกับเราจับกลุ่มกันได้ก็คือไปกับเรา เพื่อนก็ตามใจเรา เพื่อนก็ตอบไม่แน่เหมือนเรา ส่วนอันนี้เพื่อนมี2เหตุการณ์ เรามี1เหตุการณ์ เพื่อนก็ไปกับเรา ซึ่งเพื่อนก็ตามใจเรา เราบอกว่าไป เพื่อนก็บอกว่าไปเหมือนกัน ก็เลยเป็นจริงนั่นเอง คือถ้าเหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ให้ดูจากเราเป็นผู้ตัดสินใจ คือถ้าเหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยไม่ว่าเพื่อนจะมี2เหตุการณ์หรือว่า2เครื่องหมาย ยังไงเพื่อนก็ต้องตามใจเรานะคะ ถ้าเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าเหมือนกันแบบเด๊ะๆเลยอย่างนี้ก็จริงแน่นอน แต่ถ้าตอบเท็จเนี่ยก็คือไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิงนะคะ ส่วนไม่แน่เนี่ย เพื่อนอาจจะเหมือนเราอันนึง แต่เรามี2คำตอบ เพื่อนก็ต้องตามใจเรา เพราะว่าเพื่อนไปกับเรา อันนี้ก็เลยเป็นคำว่าไม่แน่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่าเพื่อนอาจจะเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ แต่เราอาจจะไม่อธิบายลงลึกแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไป ทีละอันนะคะ มาอันนี้นะคะ มากกว่าเท่ากับมี2เหตุการณ์ เพื่อนมี1เหตุการณ์ ซึ่งหน้าตาไม่เหมือนเราเลย เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เป็นเท็จเลย ส่วนอันนี้ ของเรามี1เหตุการณ์ให้เป็นเท่ากับแล้วกัน เพื่อนหน้าตาไม่เหมือนเราเลย ก็เป็นเท็จนะคะ แต่ถ้ามาเปรียบกับเพื่อนคนนี้ล่ะ เราเป็น1เหตุการณ์เครื่องหมายเท่ากับ เพื่อนมี2เหตุการณ์ มีเข้ากับอันนึงด้วยนะคะ ก็คือเพื่อนไปกับเรานั่นเอง เพราะเราเหมือนเราอันนึงจับกลุ่มกันได้ ก็หมายถึงเพื่อนไปกับเรา พอเพื่อนไปกับเราแล้วเพื่อนก็ต้องตามใจเรา เราบอกว่า มี1เหตุการณ์เราบอกว่าไป เพื่อนก็ไปเหมือนกัน ก็คือเป็นจริงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่าง อธิบายนะคะ แต่ว่าเป็นคลิปต่อไปละกันนะคะ อันนี้ เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับความหมายของเครื่องหมายนี้ก็คือ แยกออกมาได้เป็นเครื่องหมายย่อยๆ2อันก็คือเครื่องหมาย มากกว่าอันนึง แล้วก็น้อยกว่าอันนึง เพราะว่าตัวเลขที่มันไม่เท่ากันเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งมันมากกว่า หรือว่าน้อยกว่ากันนั่นเอง ก็เลยแปลงมาได้เป็น2เครื่องหมายนี้นะคะ อันนี้คือตัวเราไม่แน่ใจอยู่นะคะ ส่วนเพื่อน สมมติว่าเครื่องหมายนี้เป็นแทนคำว่าไปละกัน ซึ่งก็ตรงกับเราอันนึง ไปเหมือนกัน เพื่อนไปกับเรา เพื่อนต้องตามใจเรา เราบอกว่าไม่แน่ใจ เพราะเรามี2เครื่องหมาย เราบอกไม่แน่ใจ เพื่อนก็ตอบ บอกเหมือนเราเลย บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคไหมคะ มาต่อกัน อันนี้เราบอกไม่แน่ใจ เพื่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ในไม่แน่ใจของเพื่อนมีเหมือนเราอันนึง ก็คืออันนี้นะคะ ให้แทนคำว่าไปแล้วกัน ซึ่งก็มีเหมือนเราอันนึง เพื่อนไปกับเรา เพื่อนก็ต้องตามใจเรา เราบอกว่าไม่แน่ใจ เพื่อนก็ต้องบอกว่าไม่แน่ใจด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เอาเป็นอันไหนดีล่ะ เป็นอันนี้ละกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจ เพื่อนมีเหมือนเราอันนึง เพื่อนก็ต้องไปกับเรา เราบอกว่าไม่แน่ใจ เพื่อนก็บอกว่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ไม่แน่ใจ อันนี้ เรามี2เหตุการณ์ เพื่อนก็2เหตุการณ์เหมือนกัน แต่ว่าก็เหมือนเราอันนึง ก็คืออันนี้ อันบนนะคะ สมมุติว่า ไปเป็นแทนคำว่าไป เพื่อนก็ไปกับเรา เพื่อนก็ต้องตามใจเรา เราบอกว่าไม่แน่ เพื่อนก็บอกว่าไม่แน่เหมือนกัน อันนี้2เหตุการณ์นะคะ อันนี้1เหตุการณ์ ตรงนี้แปลงมาจากคำว่าไม่เท่ากัน ส่วนอันนี้เป็นคำว่าเท่ากัน แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ให้เป็นเท็จเลย ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ ไม่เท่ากับ ไม่แน่ใจตรงนี้ก็มาจากไม่เท่ากับเหมือนกันเดะเลย ก็ให้เป็นจริงเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ อธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเริ่มเข้าใจกันแล้ว ถ้าได้ดูตัวอย่างเพื่อนๆก็อาจจะเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลักการในการตอบอะ บางคนก็งงตรงคำว่า อะไรอะที่เป็นข้อสรุป ในเมื่อมันเป็นข้อสรุปทำไมมันถึงไม่ใช่คำตอบใช่ไหมคะ ซึ่ง ในข้อสอบจริงๆอะตัวคำถามอะเขาจะมีชื่อว่าข้อสรุป ของเราก็เลยใช้คำว่าคำถามทับข้อสรุปนั่นเอง ส่วนข้อเท็จจริงเนี้ยก็คือ มาจากโจทย์เขาให้มา2บรรทัด ถ้า คำถามเขาถาม ถึงตัวอักษรไหนถึงตัวอักษรไหน แล้วเราก็ไปได้คำตอบมาจากโจทย์ตรงนี้ก็คือข้อเท็จจริงนั่นเอง อธิบายแบบไม่มีตัวอย่างนี่อาจจะเข้าใจยากนะคะ เดี๋ยวเราไป รอดูตัวอย่างกันในคลิปหน้าเลยดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ